สวัสดีค่ะ พบกับเกดอีกแล้วนะคะ ที่ช่องตามใจเรา Channel นะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานมากๆ คิดถึงกันบ้างไหมคะทุกคน ก็คือวันนี้เป็นเป็นเวลาที่เหมาะเจาะที่สุดในการแกล้งพี่เนทแล้วนะคะทุกคน ก็คือเกดรู้ว่าทุกคนอะต้องคิดถึงการแกล้งของเกดเพราะว่าเกดไม่ได้ลงคลิปมาประมาณเดือนถึงหรือสองเดือนนี่แหละทุกคน เกดรู้ว่าทุกคนต้องคิดถึงการแกล้งของเกดโอเค วันนี้เกดจะมาแกล้งพี่เนทนะคะ โดยการ แอบส่องเฟซแฟนเขาค่ะทุกคน คนเดี๋ยวเราจะมาดู react ของพี่เนทกันว่าพี่เนทอะเขาจะ โกรธหรือว่าจะโมโหขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเกดจะทำท่าไปส่องเฟซเขานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู react ของพี่เนทกันว่าพี่เนทอะเขาจะโกรธขนาดไหน เดี๋ยวเกดอะจะทำท่าแบบหลับคาเฟซแฟนเก่าอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เดี๋ยวเกดไปหาที่ตั้งกล้องก่อนนะคะ โอเค ทุกคนไปกันเลย
เกดไม่นอนในห้องดีๆล่ะ
กลับมาแล้วเหรอ
อืม
ทำไมกลับดึกจังเลย
ก็ก่อนมันจะเสร็จดีตอนแรกมันจะ ยังไม่ยอมซ่อมให้ คิวมันเยอะ ไม่มานอนในห้องดีๆอะ
อืม
ไม่มานอนในห้องดี
เราได้ซื้ออะไรมาให้ไหม
ๆไม่ซื้อก็เองกินข้าวแล้วไม่ใช่หรอ
เราก็อยากกินขนมอ่ะ
ไม่ได้ซื้อขนมเราก็มี ไม่ชาร์จแบตมาเนี่ย เกด มึงเข้าไปส่องใครเนี่ย
อะไร อะไร เป็นอะไร
นี่มันคนคุยเก่ามึงไม่ใช่หรอ
ใช่
เอ้ามึงเข้าไปดูทำไมอ่ะ
ไม่ได้เข้าไปดูเลย
ไม่ได้เข้าไปดูแล้วมันจะขึ้นได้ยังไง
เขาสาบานเขาไม่ได้เข้าไปส่องเลย จริงๆ
ทำไมวะเองทำไมจะต้องไปดูความเคลื่อนไหวจะต้องไปอะไรอย่างนั้นด้วยอ่ะ
เขาไม่ได้เข้า มันมาหน้านี้ได้ยังไงก็ไม่รู้
เพื่อนก็ไม่ได้เป็นแล้วบอกให้บล็อกไปแล้ว มันจะมาหน้านี้ไม่รู้ได้ยังไงเนี่ยมันขึ้นเนี่ยมัน search เนี่ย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 มันเข้าหน้าโปรไฟล์เนี่ย มันจะมาขึ้นหน้า feed อะไรมันไม่ใช่หน้า feed เนี่ยมันหน้าค้นหาเนี่ยเนี่ย
มือมันไปโดนหรือเปล่า
มือไปโดนเป็นชื่อเลยเหรอแล้วบอกให้บล็อกไปแล้วทำไมมันยังขึ้นอยู่อีกอะ
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันมันขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้มือเขาไปโดนมั้งมัน
เอง แถปะ
มือมันไปโดนหรือเปล่าเธอ
เองแถไปปะ
แต่เขาสาบานเลยเขาไม่ได้ไปส่อง
สาบานอะไรเองสาบานอะไร
เขาไม่ได้ไปส่อง
มันขึ้น มันขึ้นมาซะขนาดเนี้ยเขาจำได้ไหมคนเนี้ย เขาเคยให้บล็อกไปแล้วด้วยไม่ใช่ให้ลบนะให้บล็อกเลยนะ แล้วเนี่ยมันต้องมีการไปปลดบล็อก แล้วถึงเข้าไปดูได้เนี่ยแล้วมันเป็นรอย search เนี่ยชื่อเนี่ย มันเป็นหน้าโปรไฟล์เนี่ยมันไม่ใช่หน้า feed ข่าวเลย
แต่เขาไม่ได้ search อะ
ไม่ได้ search ได้ยังไง
เขาไม่ได้ search จริงๆ มือมันไปโดนหรือเปล่าเขาอันนี้เขาก็ไม่รู้
มือไปโดนเป็นชื่อเลยเหรอ นี่ยังจะมาโกหกกันอีกเหรอ ใจเขาใจเราดิวะ
เขาไม่ได้คิด
ทำไมเองทำอย่างนี้ล่ะเขาเคยขอไปหลายรอบแล้วนะ
เขาไม่ได้ตั้งใจเธอ
นี่ไม่ได้อยาก ไม่ได้ตั้งใจคือเองทำไมเอง ทำไมเองต้องไปส่อง
เขาไม่ได้จะตะ เขาไม่ได้ตั้งใจส่องเลย คือมือมันไปโดนตอนไหนไม่รู้
มือไม่ใช่นะเองมันมันไม่ใช่อ่ะคืออันเนี้ยมันเป็นรอยค้นหาเองไม่อยากให้เขาไปส่องและเองมาส่องเองทำไมอ่ะ เองมาส่องเองทำไม เองไปเจอกันหรือว่ายังไง
ไม่ได้ไปเจอเลย
ไปเจอกันที่ไหนอะไรเปล่าที่ไปออกบูธออกอะไรเจอกันบ้างหรือเปล่า
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอแล้วจะไปส่องทำไมเองจะไปดูความเคลื่อนไหวมันทำไม
เขาไม่ เธอเขา
เขาไม่เข้าใจอ่ะทำไมต้องทำอย่างนี้อ่ะ รับหลังเขาไม่ได้เลยไง
เขาไม่ได้
เขาจะไว้ใจอะไรได้บ้างอะแบบเนี้ย
เขาไม่ได้ตั้งใจจะไปส่อง
ไม่ได้ตั้งใจอะไร
เขาแค่อยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างแค่นั้นแหละ
เอ้า มึงเป็นอย่างนี้เลยเหรอ คือมึงลืมมันไม่ได้เหรอ
เขาลืมได้แล้ว
ลืมได้แล้วเหี้ยอะไรเนี่ยมึงยังไม่ส่องมันอยู่เลย ทำไมวะ
งั้นต่อไปเขาจะไม่ส่องแล้วเขาขอโทษ
อยากลองห่างกันอยู่สักพักวะ
เขาขอโทษเถอะ
คือไม่อยากไม่อยากมา
นี่มาบล็อกอีกรอบนึงก็ได้มา
มีความรู้สึก มึงบอกไปก็เท่านั้นอะ
เขาจะไม่ทำอีกแล้ว
บอกไปมึงก็บ่นบอกไปมึงก็บ่น
เขาจะไม่ทำอีกแล้วพี่นิด
คือ อยากลองห่างกันอยู่สักพักวะไม่อยากมารู้สึกอะไรแบบนี้แล้วอะ
ไม่เอา
แค่เรื่องงานก็เครียดมากพอแล้วอะ ทำไมกลับบ้านมาแล้วแทนที่จะสบายใจ
เขาจะไม่ทำอีกแล้ว
คือ มันไม่ใช่วะ มันไม่ใช่เลยอะเอ็งทำอะไรเอ็งไม่นึกถึงเขาเลย เอ็งก็ไม่อยากให้เขาไปส่องแฟนเขาเหมือนกันแล้วเอ็งมาทำทำไม เขาปวดหัวหลายเรื่องมากรถก็เสียงานก็เยอะ กลับมาแทนที่จะมาสบายใจได้พักผ่อนวันหยุดแล้วต้องมาเจอแบบนี้หรอ ทำอะไรนึกถึงกันบ้างดิ
ไม่ได้ตั้งใจจะส่อง
ไม่เอ็งตะกี้เอ็งพูดมาแล้วว่าแบบ คืออยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างเอ็งพูดมาได้ยังไงอะเอ็งรู้สึกอย่างนั้นจริงๆทำไมไม่กลับไปคุยกันเลยอะ เอ็งจะมีเขาทำไมถ้าอย่างนั้นอะ เขาไม่เข้าใจอะ เป็นเพื่อนกันก็ไม่ใช่ ทำไมทำกับเขาอย่างนี้อะ
เขาขอโทษ
แล้วมันได้อะไรอะขอโทษอะ
เขาจะไม่ทำอีกแล้ว
แล้วความรู้สึกเขาอะ ที่มันระแวงที่มันค้างคาแล้วหลังจากนี้อะ เขาไว้ใจอะไรได้บ้าง
เขาจะไม่ทำอีก
เอ็งบอกให้เขาไว้ใจเอ็งบอกให้เขาไว้ใจบางอย่างเอ็งก็โกหกเขาก็รู้แต่เขาก็ไม่พูด บางอย่างเขาคิดไปเองเออจริง ถามก็หาว่า ถามนู่นถามนี่จังรำคาญแล้วเองเป็นแบบเนี้ย จะให้เขาทำยังไง เขาอยากอยู่คนเดียวมากเลยตอนเนี้ย จะแยกกันอยู่สักพักวะ
ไม่เอา
เขาอยากอยู่คนเดียวมากเลย
เดี๋ยวเขาบล็อกเลย
บอกไปมันก็เท่านั้นน่ะ เขาไปข้างนอกก่อนไม่ไหววะ
เฮ้ย พี่เนทขอโทษ พี่ขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจ
ขอโทษมา
ขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจ
ปล่อยปล่อยปล่อย
หนูไม่ได้ ตั้งใจขอโทษ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ขอโทษเขาไม่ได้ตั้งใจเขาจะไม่ส่องอีกแล้ว
ปล่อยก่อน
เขาจะไม่ส่องอีกแล้ว
คราวที่แล้วเองก็พูดอย่างเงี้ย
เขา
หลายรอบแล้ว
เขาจะไม่ส่องอีกแล้ว
มันไม่ใช่แค่รอบสองรอบนะ
เขาจะไม่ส่องอีกแล้วเธอ
ปล่อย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 
เขาจะ
ปล่อย
ทุกคนพี่เนทเขาไปแล้ว พี่เนท พี่ แฮ่ เขาแค่แกล้งเฉยๆเขาแกล้งเฉยๆเขาแกล้งส่องเฉยๆไม่เชื่อพี่มาดูในคลิปนี้ได้
แกล้งอะไร
เขาไม่ได้ส่องจริงเขาแค่กดเข้าไป search แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนเฉยๆเขาไม่ได้ตั้งใจ เขาไม่ได้ตั้งใจส่องเลยเขาแค่ทำคลิปแกล้งเฉยๆเพราะว่ามันเป็นเวลาที่เหมาะเจาะที่สุดในการแกล้งมีคนเขาขอมาแบบว่าอยากเห็นเห็นเขาแกล้งพี่หน่อยเพราะว่าไม่ได้เห็นแกล้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอาตรงๆนะ คือมันไม่ใช่เวลาที่มาแกล้งเลยตอนเนี้ยเองก็รู้ว่ารถเขา คือเอาตรงๆนะช่วงเนี้ยมันไม่ใช่เวลาที่มาแกล้งเลย
นะดีกันนะ
เขาเครียดหลายเรื่องมาก
นะไม่เชื่อพี่มาดูคลิปนี้ได้เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะส่องไม่ได้ตั้งใจทำเลย
ไม่จริงหรอกเองต้องอยากดูเองก็อยากดูมั่งแหละแล้วเองเอาเรื่องทำคลิปแกล้งมาอ้าง
เขาไม่อยากดู เขาไม่ได้ส่องเลยจริงๆเขาไม่ได้ส่องเลยเธอเธอมาดูในคลิปนี้ได้
จริงๆคลิปอื่นก็ได้ ทำอย่างอื่นก็ได้ เองก็รู้ว่าเขาไม่ชอบอ่ะ
เธอมาดูในคลิปนี้ได้เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะส่องเขาแค่แกล้ง แบบแค่แกล้งเฉยๆอะพี่เข้าใจปะ
แกล้งอย่างอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่เรื่องแบบนี้
โอเคทุกคน คลิปนี้ก็ถือว่าสำเร็จ คลิปนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะคะทุกคนโอเค
เขาไม่ได้ว่าอะไรนะถ้าจะแกล้งอะแต่ไอ้เรื่องเนี้ยเขาเขา เขาไม่ชอบอ่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ขอเคลียร์กับพี่เนทก่อนนะคะ